สวัสดีครับ วันนี้พอดีไปวิ่งมาครับ แล้วเจอเอาวิ่งออกกำลังกายมาเจอกบนอนตายรถพัดเพราะว่าฝนตกครับ จะลองมาปิ้งให้แมวดูดูแมวมันจะทานไหม กบกับแมวครับ ตามชมนะครับ ดูดูแมวมันจะทาน นี่ครับ กบปิ้ง แมวมันจะชอบป่ะ เมื่อกี้ทาเกลือไปแล้วครับ ไปวิ่งออกกำลังกายมาครับ เจอกบนอนตายอยู่ เมื่อคืนฝนตกครับ เชียงใหม่ลำพูนฝนตก บรรยากาศดี กบน่าจะออกมาโดนรถทับ ลองดูนะครับ ไอ้เจ้าจ่อยจะชอบไหม วันนี้เมนูกบนะจอย เมนูกบอ่ะ กบ กบกบกินไหม ฮะ โอ้ชอบกบเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ กบยังไม่สุกเลย
ไอ้จอยไอ้จอยจะกิน
นี่ครับ มารอแล้วครับกบ มารอแล้วเจ้าจอยมารอแล้ว ดูจะทานกบหรือเปล่า ชอบกบไหม เมนูนี้แมวกบแมวกบหกตัว พร้อมหน้าพร้อมตาเลย กินกบใช่ไหม อบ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 ใครกินกบไหมใครกินกบไหมฮะ พวกยูใครกินกบ ดูว่ามันจะกินไหมประจำตำแหน่งกันเลยนะครับ
เออมันหอมดีเนาะหอมขนาดเลยอะ
หอมได้ไหนมักเกลือกันอ่ะ ยังอ่ะพอแล้วยังไง
โอ้ยมึงเอาไหนมาน่ะ
ก็มันบินมาเขีย
อ่า เอ๊ะ มันไปช่วยที่ไหนมานี่
มันบินมา
เฮ้ยหอมขนาดเลยอะ
สั่งโอ้ เป็นตะกอนนะบด
เมนูกบครับวันนี้
เป็นตะกอนนะบดโทษได้ไปจองข้าว
ไปไหนนะเจ้าจะเจ้ามาหาเจ้าตัว
<laughs> ครบเหรอครบองค์ประชุม นัดประชุมกันนะครับ
ครอบองค์กรอ่ะ
ตัวแต่งช่างมาที่กบสี่ตัว จะผมก็ห้องเยอะเราจะผม
ผม
มันรอกินแต่
จอย จอยจะกินกบใช่ไหมจอย ไอ้จอย ไอ้จอยจอย
พี่ท้าวเดี๋ยวมันจะไปเสร็จเลย แล้วยำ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  อ๋อ
โคตร
ดังผ้าเลยอ่ะ
ใครจะกินกบไหม
อาหารโปรดมาแต่เลยมันเนี่ยเหมาะเกินอ่ะฮะ ลำขนาดเลย ผ้าถึงกบ
ทายตอน
แล้วแล้ว
รีสตาร์ทเครื่อง
ใครกินกบจอยกินกบไหม
ใจกินกบ
นี่กับอีจ้อยจมนั่นแหละ
พอรอจะลูกหนีก็ กูเตือนนี่เป็นเข้านี่ลูกหนี
เออ
ดมอยู่ดมอยู่
มันก็หาเรียนมา
ไม่ใช่ปลานะจอยวันนี้เป็นกบ
คืออะไรวะ
กบอบกบ
นี่กบกินเฮ้ย วันหน้านี้ไกลศูนย์เข้านี่เดินหนี
เออ
อืม
มันจะเอา
สามสี่ขาบอะไกลศูนย์เข้าอะเดินหนีอะ
เข้านี่มันเหลาที่บ่สาย ถ้าหันไหนเลยบ่จุก
ส่งมาได้ไปกินเยอะต้องถุงนั่นถุงนี่อ่ะ ผมลองเกี่ยวกับคุณมาตามบอกวัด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  เข้ากับเข้าส่งเดี๋ยวลาเข้าอ่ะ เนี่ยไปเลยกินอย่างเข้ามาได้อ่ะ
กบกบกบ
ต้องกินกับนี่อ่ะ
มันนั่งกินนะกินเลยกินนะ
ต้องกินอย่างนั้นอ่ะโก้อ่ะ
หยดกบไปแล้ว บอกมีอีกไหมกบอ่ะ
ปกระดุกกระดิกกับจักคน
ในการกับตัวสี่สิบกว่าบาท
ถ้ามาเดียวนี่ตัวใดแม่มันน่ะโอ้ ตัวเพศอะ
อืม
อ๋อที่ขนแดงๆทองๆหน่อยๆน่ะ
เห็น
อีตัวนี้นั่งกินเนี่ยอีจอยอ่ะ เอ้ยสักอย่าง แล้วก็ เอ้ย เอ้ย
เนี่ย
เนี่ยมันเป็นอะไรเอิ้น มาเดียวอ๋อมันว่าไงเอิ้นมันลงทุกคน
หานู่นเนี่ย
มันได้ไปกับมาแต่บะคนนี่
แต่หูว่าคนมา
เฮ้ยมุ้ย
ฮะ
บะบะ